สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ กับช่วงแรกของรายการนะครับช่วงบททดสอบพิเศษที่เราจะเปลี่ยนไปทุกสัปดาห์เพื่อมาทดสอบเชฟผู้ท้าชิงของเราว่าเขามีความสามารถมากแค่ไหนในการรังสรรค์อาหารนะครับผมให้เราได้ชิมกันเพื่อพิสูจน์ความสามารถของเขาที่จะเข้าไปท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็ก วันนี้จะเป็นใครเดี๋ยวเราได้พบกับเขาแน่ตอนนี้มาพบกับแขกรับเชิญครับ
สวัสดีค่ะใหม่สุคนธวาค่ะ
สวัสดีครับไผ่พาทิตย์ครับ
สวัสดีค่ะกระติ๊บชวันกรค่ะ
สวัสดีค่ะนุ้ยพิมพ์มาแล้วจ้า
สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋าบนมาแล้วจ้า
และแน่นอนครับผมเมธานีโน่ครับ
มายัง
มาแล้ว
วันนี้พี่บอลดูสดใส
ครับผมเพราะว่าผมนั่งข้างผู้หญิงที่ดูดีครับผม น้องใหม่สุคนธวาร
เข้ามา
แต่หนูไม่ได้อยากนั่งใกล้เลยนะ
เห็นน้องใหม่แล้วคิดถึงอาหารอะไร
คิดถึงเป็นอาหารที่อยู่แบบภัตตาคารเป็นอาหารที่แพงและกินยาก ครับผม
พี่อยากกินง่ายๆนั่งข้างหนูดิกินง่าย
อะไรนะ
อะไรง่ายๆทั่วไป
พี่ไม่กล้ากินพี่กลัวเสียเส้น
อะไรอย่างไผ่ล่ะครับช่วงปีใหม่นี่มีเมนูพิเศษไหม
ช่วงปีใหม่ปุ๊บเนี่ยคือพ่อผมเป็นคนใต้ครับ
ครับ
เขาก็จะส่งมาเป็นถังน้ำแข็ง
นะฮะ
อ่าเอาเลยปลากระพง
สดๆมาจากโป๊ะเลยอย่างนี้เลยนะครับ
ครับอร่อยครับอร่อยอร่อยและอบอุ่นครับ
อ่ะแล้วใหม่ล่ะครับถ้าเกิดเป็นอาหารปีใหม่นี่จะนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงอาหารแบบว่าทานกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อาหารที่ค่อนข้างแบบมื้อหนักๆมื้อใหญ่ๆจะได้อิ่มๆเอมไปจนถึงสิ้นปี
กินถังปูนไง
อ่ะแล้วน้องอิมล่ะน้องอิม
น้องอิมปีใหม่ขึ้นเหนือเจ้าน้องอิมวางแผนไว้เลย
วางแผนว่าจะไปกินผู้ชาย
ไปกินอะไรไปเหนือแล้วชอบกินอะไร
น้องอิมเตรียมหมูกระทะเลยเพื่อนหมูกระทะที่บ้าน
ที่เชียงใหม่
นี่เดี๋ยวรอนะถ้าคนเชียงใหม่เนี่ยอะไรอะไรก็ต้องหมูกระทะตลอดเวลาเป็นอะไรอ่ะ
ไปเชียงใหม่ถ้าเราอยู่กรุงเทพไปเชียงใหม่ไม่กินพวกแคบหมูน้ำพริกอ่อง
อ๋อมันกินบ่อยแล้ว
อันนั้นคนเมืองคนไปอันนั้นคนกรุงเทพไปกินก็จะไปกินอาหารเมือง
แต่ถ้าคนเชียงใหม่
แต่ถ้าคนเชียงใหม่เนี่ยชวนชวนกินเขาจะไปหมูกระทะ
อ่ะวันนี้เชฟผู้ท้าชิงของเราครับพี่โน่ครับเป็นใครครับ
เขาเป็นเชฟอาหารจีนครับ
ครับผม
ซึ่งจริง ๆ แล้วเขาถนัดอาหารที่เรียกว่า contemporary Chinese ก็คือการผสมผสานระหว่างอาหารจีนแบบเก่าและแบบใหม่เข้าไว้ด้วยกัน
นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเจอเขาเนี่ยเราไปทำความรู้จักกับเขาสักครู่หนึ่งครับ
ครับ
สุดยอดเชฟร่วมสมัย ผู้นำศิลปะรูปแบบใหม่ผสานเข้ากับอาหารจีนแบบดั้งเดิมคงไว้ซึ่งกลิ่นอายรสชาติและความงดงามของอาหารจีนได้อย่างไร้ที่ติเขาคนนี้มีนามว่าเชฟยงยุทธเพียรประสิทธิ์ Executive Chef เคฟดารารีสอร์ทพัทยานักผสมผสานศาสตร์แห่งอาหารจีนในสไตล์ Contemporary Chinese เน้นวัตถุดิบหลากหลายชาติฉีกหนีความจำเจแต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของรสชาติอาหารจีน
ไม่ว่าจะเป็นอาหารจีนหรือว่าอาหารยุโรปเราสามารถที่จะเอามาผสมผสานกันกลายมาเป็นอาหารตัวใหม่ออกมาได้
นี่แหละครับเชฟยงยุทธเพียรประสิทธิ์สุดยอดเชฟแห่งการผสมผสานอาหารจีนร่วมสมัยที่จะมาท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กในวันนี้
ฝีมือผม มันถูกลับให้คมอยู่ทุกวันเพื่อที่จะมาเฉือนกับคุณ
ได้เวลาที่เราจะไปพบกับเชฟผู้ท้าชิงท่านนี้แล้วครับเชิญพบกับเชฟยงยุทธครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคือเชฟผู้ท้าชิงของเราวันนี้นะครับเชฟยงยุทธครับผม คนนี้คนนี้ไม่ต้องแนะนำละรู้จักกันดีแล้วนะ ว่าไงครับประธานสรรหาของเราครับ
เชฟยงยุทธเพียรประสิทธิ์สุดยอดเชฟอาหารจีนเคยทำงานกับเชฟมิชลินสตาร์หนึ่งดาวและเชฟมิชลินสตาร์สองดาวครับ เขาบอกว่าเขาเป็นสุดยอดเชฟแห่งการผสมผสานอาหารจีนแบบ Contemporary Chinese และจะมาขอท้าเชฟกระทะเหล็กอาหารจีนร่วมสมัยคนใหม่เชฟป้อมครับ
เจาะจงกันอีกแล้ววันนี้ตอนแรกนี่เลยก็ต้องขอบคุณพี่อิงมากๆนะครับขอบคุณครับ เจาะจงอีกแล้วครับวันนี้นะฮะเชฟผู้ท้าชิงของเรานะครับผมถึงขั้นเจาะจงเลยว่าจะมาแข่งกับเชฟกระทะเหล็กอาหารจีนร่วมสมัยสไตล์ Contemporary Chinese เหมือนกัน และความพิเศษในสไตล์ของการทำอาหารของเชฟยงยุทธในสไตล์ Contemporary Chinese เนี่ยพิเศษกว่าคนอื่นๆยังไงครับ
เอ่อผมทำอาหารสไตล์ Contemporary Chinese ผสมกับ Metropolitan ครับ แล้ววันนี้ผมจะทำอาหาร ร่วมสมัยแห่งปีให้ทุกคนได้ชิมกันครับ
เดี๋ยวก่อน นอกจากจะเป็น Contemporary Chinese ซึ่งเป็นการทำแบบดั้งเดิม
ครับ
แต่ตกแต่งให้ร่วมสมัย
โอ้โห
ยังการมีแบบว่าผสมผสานด้วย Metropolitan คือวัตถุดิบอะไรก็ได้ในโลกนี้
ถูกต้อง
เอามาผสมผสานในจานจานนั้นได้ด้วยแต่ก่อนที่เชฟยงยุทธนะครับจะเข้าไปท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กเนี่ยจะต้องมีการผ่านบททดสอบก่อน เพื่อแสดงความสามารถให้เราเห็นได้ว่าเชฟเนี่ยมีความสามารถมากพอที่จะเข้าไปท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็ก พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับถ้างั้นเราไปดูกันครับว่าวันนี้จะเจอบททดสอบอะไรครับ
ครับผม
การทดสอบแบบ Secret Ingredient หรือวัตถุดิบปริศนา การทดสอบนี้เชฟผู้ท้าชิงจะต้องรังสรรค์อาหาร โดยได้รับโจทย์วัตถุดิบปริศนาที่ทางรายการได้กำหนดให้ เชฟจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการปรุงแต่ง และต้องชูรสวัตถุดิบปริศนานั้น ภายในระยะเวลา สามสิบ นาที
และบททดสอบพิเศษของวันนี้ก็คือ Secret Ingredient วัตถุดิบปริศนาครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเชฟยงยุทธนะครับจะได้รับวัตถุดิบปริศนามา และเชฟจะต้องนำวัตถุดิบปริศนานั้นๆเนี่ยมารังสรรค์อาหารให้เราได้รับประทานกันหนึ่งเมนู ที่ประกอบไปด้วยความอร่อย โชว์วัตถุดิบ ให้โดดเด่นให้มากที่สุด นะครับผมภายในเวลา สามสิบ นาที รับคำท้าไหมครับ รับครับ รับนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ต้องขอบอกเลยว่า วัตถุดิบปริศนาของเราเนี่ย มีคนนำมาครับผม
ใครอ่ะ
อ่าเป็นบุคคลปริศนาซึ่งจะนำวัตถุดิบปริศนาที่มีความหมายเนี่ยมาให้เชฟยงยุทธได้รังสรรค์อาหารให้เราได้ชิมกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับบุคคลปริศนาท่านนี้เลยครับ หมอกิจคอนเฟิร์มครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีเชฟนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้หมอกิจนะครับผมจะมาเปิดวัตถุดิบปริศนานะครับผมเพื่อให้เชฟยงยุทธเนี่ยรังสรรค์เมนูนะครับผมเสริมดวงปี ห้าหก ให้พวกเราเนี่ยนะฮะได้รับประทานกัน
พอพูดถึงเรื่องอาหารเพื่อเสริมดวง แขกรับเชิญต่างก็สนใจไม่น้อย ว่าแต่ว่าหมอกฤษจะนำอะไรมาเป็นวัตถุดิบ และเชฟจะรังสรรค์อาหารออกมาในรูปแบบไหนกันล่ะครับ
วันนี้นะครับผมเราก็มาคุยถึงเรื่องดวงนะครับผมในเชิงของการดูแลสุขภาพด้วยอาหารที่เป็นมงคล
ครับ ครับ
ที่เสริมดวงของวันเกิดของแต่ละคน
ครับ ดูแบบเนี้ยดูลักษณะแบบคร่าวๆกว้างๆเงี้ย
ครับ
เรารับฟังได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เอาจริงๆนะเอาเอาชัวร์สักกี่เปอร์เซ็นต์
จริงๆอย่างนี้ครับ จริงๆอย่างนี้ครับ คือผมเองเนี่ยผมไม่ใช่หมอดูที่อยากให้งมงายนะฮะขอฝากท่านผู้ชมไว้เลยนะฮะคือดวงเนี่ยหรือการจะดูดวงหรือนั่งทางในหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราควรเชื่อไว้สักเจ็ดสิบเพราะอะไรไหมฮะเพราะทุกอย่าง โลกใบนี้ชนะด้วยความไม่ประมาทเท่านั้น ไม่มีหมอดูคนไหนที่ทายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือทายถูกทุกครั้งถูกไปซะทุกครั้งไม่มีผิดไม่มีในโลกถ้ามีก็เตรียมครับ
ถ้างั้นเรามาเริ่มกันที่วันแรกของอาทิตย์เลยดีกว่านะครับผมตามปฏิทินจีนนะ
ค่ะ
วันอาทิตย์
จริงๆวันอาทิตย์นะฮะในปีห้าหกเนี่ยต้องบอกว่าใครที่ยังไม่มีบุตร
อ่า
แต่งงานแล้วยังไม่มีบุตร
ครับ
หรือยังไม่แต่งงาน
อืม
ต้องระวังการมีบุตรนะฮะ
อ้าวเหรอครับ
เพราะว่าเกณฑ์คนวันอาทิตย์ในปีห้าหกมีเกณฑ์จะได้บุตร confirm
อ้าว
แล้ว
ได้บุตร
วันอาทิตย์ดาราใครวันอาทิตย์เนี่ย
นี่
นี่ วันอาทิตย์ถึงยิ้มเลยไง
มีบุตร
สุรัตน์ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องระวังแล้วเพราะแต่งงานแล้วเรียบร้อย
ทีนี้ก็ระวังเตรียมตัวท้องเลย
ท้องเอง มีแบบอาหารไหมเพราะผมชอบชอบอาหารชอบกินชอบอะไรมีอาหารเสริมดวงไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอาหารที่เสริมดวงนะครับชื่อเป็นมงคลมากวันนี้เอามาด้วย
ครับ ครับผม ครับ
แก้วมังกรครับ
แก้วมังกรอ้าว ผลไม้อร่อยนะครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งในผลไม้โปรดของผมด้วยกับคุณภรรยาด้วย
อ่า ครับ
โอ้เยี่ยมเลย
แก้วมังกร
ดีฮะ
ครับผม
ผสมเม็ดแมงลัก
แล้วพี่โน่ไปไหนครับ
นี่ฮะเขากำลังถือให้เรา
เดี๋ยวกินแก้วมังกรอย่างเดียวเอาแครอทไปด้วยแล้วกันครับครับผมครับครับ
ครับผม พี่โน่ครับ
ถือลูกเอาใหม่นะ
พี่โน่เอาแครอทมาให้ด้วย
อะไร
ไม่ใช่แล้วพี่แครอทเนี่ย
อ๋อครับผม อ๋อไม่เกี่ยวครับอันนี้มัน
แต่ไม่เกี่ยวแล้วแก้วมังกรเฉยๆนี่นะครับแก้วมังกร
มันผสมกันอยู่ครับ มันผสมกันอยู่ครับ
ฮะ
แก้วมังกรนี่ครับท่านผู้ชมครับชื่อเนี่ยคือแก้วมังกร
อ่าฮะ ครับ
แก้วมังกรคือแก้วสารพัดนึกเมื่อใดที่คนวันอาทิตย์รู้สึกว่าเฮ้ยทำอะไรติดขัดอ่ะ
อือฮึ
รับประทานแก้วมังกรครับ
แล้วอธิษฐานไป
จะเสริมมงคลถูกต้องจะเสริมมงคลจะสำเร็จสมความปรารถนาครับ
อ้าว
วันอาทิตย์
ผมเคยไปถวายพระเคยถวายหลวงพี่
ต้องครับ ฮะ
ครับ
หลวงพี่ท้องหลวงพี่ตั้งนาน
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
เขาให้ผมแกะเม็ดให้เขาเลย
ก็บอก
บอก
เบ็ดมันกินได้
บอกพี่กินส้มแล้วกันฉันส้มแทนเลย
มันต้องกินเม็ดด้วย
อ่ะอ่ะทีนี้มาถึงคนวันจันทร์บ้าง
คนวันจันทร์เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมมากดูภายนอกเนี่ยจะเป็นคนแบบเฉยๆเจอสาวๆหรือหนุ่มๆก็ธรรมดาเล่นตัวหน่อย
อืม
แต่จริงๆแล้วเป็นคนเจ้าชู้เงียบฮะ
อ่า
เป็นคนเจ้าชู้เงียบ
อืม
อาจารย์อิงอาจารย์อิง
คือแบบ ส่วนใหญ่จะเจ้าชู้ทางสายตา
ทางสายตา
ใครเกิดวันจันทร์บ้างเอา
ใครเกิดวันจันทร์ครับ
ทำไมฮะทำไมฮะ
โทษนะฮะ โคตระแม่นครับ
ครับผม ทำไมครับพี่โน่ครับทำไมครับครับผม ผมผมถามเลยจริงไหมครับคุณกติกครับ
จริงเคยสิบหน่อย
เฮ้ยเอาละเดี๋ยวก่อนดูด้วยสายตาที่ถามผมว่าไม่ใช่วันจันทร์อย่างเดียวอาทิตย์นี่ก็น่ากลัวแล้ว อาทิตย์นี่ก็เริ่มน่ากลัวแล้วจริงไหมครับน้องกระติ๊บ เดี๋ยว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 แป๊บ
นะครับผม
ฮะฮะ
หนึ่งครับนั่งอยู่เนี่ยผมสงสัยเชฟ
ครับ
ยุทธผมเชฟยุทธเกิดวันอะไรครับ
วันเดียวกับอาจารย์อิงครับ
มีหน้าเงียบจ้ะ
นี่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 
เชฟเขาเมื่อกี้นี้ทำไมเชฟมองแต่อิมมาชิตะอย่างเดียวเลย
เงียบ
มาพูดถึงเรื่องอาหารบ้างนะครับที่เป็นอาหารเสริมนะครับผมดวงของคนวันจันทร์
ครับ คนวันจันทร์ต้องชอบแน่นอนเลย
ครับ
ปีนี้กินลูกชิ้นปลาก็รวยแล้ว
ลูกชิ้นปลา
ใช่ครับ
ได้หมดลูกชิ้นปลานึ่งลูกชิ้นปลาลวกลูกชิ้นปลาระเบิด
ได้หมดปลา ยิ่ง ถ้าลูกชิ้นปลาเป็นก้อนกลมๆมีรูตรงกลางกลมๆลักษณะรูปทรงที่เป็นมงคลคือวงกลม
อ่า
ที่สำคัญคนวันจันทร์เจ้าชู้ทางสายตารับประทานลูกชิ้นปลาจะช่วยทำให้ประสาทตานั้นดีครับ
โอ้โหจริงจริงอ่ะคราวนี้นะครับวันจันทร์ผ่านไปแล้วนะครับผมอาทิตย์แล้วจันทร์แล้วต่อไปวันอังคารครับ
ครับ ครับ วันอังคารฟังนะครับครับ
พูดให้ดีนะ
อ่ะบอลเราเกิดอังคารเหมือนกัน
คนนี้ด้วย
โอเค
คนวันอังคารนะฮะหนึ่งเป็นคนที่เกิดมาทำเพื่อผู้อื่นตลอดคือเลี้ยงมันไปหมดเลี้ยงทุกคน
ครับ
อืม
แล้วส่วนใหญ่ฮะคนวันอังคารอาจจะเป็นคนที่ทำคุณบูชาโทษหน่อยคือพอทำไปนานๆเข้าดีเข้าดีไปดีมากลายเป็นเขามาทำไม่ดีกับเรา
อืม
นี่ไง
คือเรียกว่าตำพริกละลายแม่น้
อ่า
หรือทำกิจการ
ำคล้ายๆเหมือนทำมงคลไม่ขึ้น
อ่ะ
ครับ
นะครับแต่คนวันอังคาร
จริง
เวลารักใครรักจริงก็จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไม่ฮะฟังนะ รักใครรักจริงก็จริงแต่เวลาที่ยังไม่เลือก
อืม
ยังไม่แต่งงาน
อืม
เละ
เจ้าชู้มาก
อ่า
โอ้โห
อ่าอ่า
หาเซล
ตรงไปตรงมา
ถามถามสวนเลยวันอังคารใช่ไหม
อืม
เพราะส่วนใหญ่วันอังคารเป็นลักษณะนี้ฮะ
นะครับ
ปีนี้ต้องบอกว่าคนวันอังคาร ดวงดีที่สุดในเจ็ดวัน
ได้เลยครับ
นี่
ใช่ครับ
นี่เรื่องจริง
ในเจ็ดวันเลยเอ้าเดี๋ยวผมบอกเลยอาหารเป็นมงคลของคนที่เกิดในวันอังคารคือกระเจี๊ยบแดงครับ
กระเจี๊ยบแดง
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะสีของกระเจี๊ยบแดงเนี่ยเป็นสีของผู้ใหญ่
อืม อืม
แล้วปีนี้คนที่เกิดวันอังคารอยากจะเข้าไปหาผู้ใหญ่อยากให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตากระเจี๊ยบสีแดงๆจะทำให้ดวงเกี่ยวกับผู้ใหญ่ดีมากๆ
ครับ
confirm
อ่า สามวันนะครับผมผ่านไปแล้วคราวนี้มาถึงวันพิเศษนะครับผมวันกลางของอาทิตย์นั่นคือวันพุธพุธเนี่ยพิเศษตรงที่มีทั้งพุธกลางวันพุธกลาง
ครับ ครับ
อ๋อเออ
คืน
ใช่ครับ
เราเอาเราเอาพุธกลางวันก่อน
พุธกลางวันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคนวันพุธนะ
ครับ
จะเป็นคนที่ใครรู้จัก พูดเก่งทุกคน
อ่าอือ
คนวันพุธพูดเก่งเหรอฮะ
พูดเก่งครับ
น้องสาวผมว่าวันพุธไม่เห็นพูดเลยมันเป็นใบ้อะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
จิตใจโลเลด้วย
จิตใจโลเล
พุธกลางวันในนี้ใครเกิดพุธกลางวันบ้างครับ
คือ คือ
นี่
นี่ อ้าว อ้าว ฮะ ไม่ฮะคือคนคือคนพุธกลางวันเนี่ยเวลาจะตัดสินใจอะไร ไม่ค่อยใช้สมองตัวเองฮะ
อืม
ชอบใช้คำพูดคนอื่นตัดสินใจ
อ๋อเชื่อคนอื่นหูเบาอย่างนี้เหรอ
อ้าว
ต้องถามเพื่อนก่อนเฮ้ยแกจะคบคนนี้เฮ้ยคนนี้ดีหรือเปล่าคนนี้ดีหรือเปล่าเพื่อนบอกไม่ดีเผลอๆเลิกนะ
อืม
จริงๆจริง
จริงไหมครับใหม่ครับ อ้าวตายแล้วนั่นสิอย่างนี้ confirm ไหม
confirm
confirm แล้วนี่
ครับ จริงๆแล้วต้องบอกนะฮะว่า
ครับ
คนวันพุธเนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นมงคลในปีนี้ผมขอบอกเลยแล้วกัน
อ่า
รับประทานหรือหารูปน้ำเต้ามาแขวนที่บ้านจะร่ำรวยเพราะฉะนั้นสิ่งมงคลของคนที่เกิดวันพุธในปีห้าหกคือน้ำเต้าครับ
รูปน้ำเต้านั่นเอง
ถูกต้อง
นะครับผม
แหวนน้ำเต้าเนี่ยนะครับช่วยส่งเสริมพี่จะคิดฮะเกี่ยวกับปากและฟัน
ครับผม อ่า
เกี่ยวกับลำคอ
อืม
เกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวอยู่ภายในช่องปากน้ำเต้าช่วยได้และที่สำคัญน้ำเต้าเป็นแห่งความมั่งมีและทำให้เพศตรงข้ามทุ่มทุนไม่ว่าจะเป็นทุ่มทุนสร้างหรือทุ่มทุนช้อปปิ้ง confirm
นะครับคราวนี้วันพุธกลางคืนล่ะ
จริงๆแล้วมันไม่มีในเจ็ดวันหรอกแต่วันนี้ในหลักโหราศาสตร์เขาจะเรียกว่าวันราหู
อืม ครับ
นะครับซึ่งพุธกลางคืนคนส่วนใหญ่ที่เป็นวันพุธกลางคืนเนี่ยจะเป็นคนที่พูดจาตรงผงผางเป็นคนอารมณ์ร้อน
อืม อืม
นะฮะเป็นคนที่ใจร้อนทำอะไรแล้วด่วนด่วนทำ
อ่า
ไม่พอใจลาออกไม่พอใจด่า
อืม
นะครับนี่คือลักษณะของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนฮะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดต้องทำให้ตัวเองใจเย็นเข้าไว้อาหารมงคลของคนที่เกิดพุธกลางคืนคือเฉาก๊วยครับ
เฉาก๊วย
เฉาก๊วย
หวานด้วยอร่อยด้วยก็คือวัตถุมงคลสีดำ
ถูกต้อง เฉาก๊วยเป็นตัวแทนของสีดำ
อ่า
และที่สำคัญเฉาก๊วยฮะยังแก้อะไรรู้ไหมฮะ
ครับผม
ยังแก้เรื่องร้อนใน
ร้อนในโอเค
เพราะฉะนั้นจะทำให้ดวงดีแน่นอน confirm ครับ
มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวัตถุดิบมงคลสำหรับอาหารเสริมดวงปีห้าหกชื่อเมนูนี้มีชื่อว่า
หยินหยางมหาโชคเสริมดวงปีห้าหกครับ
หยินหยางมหาโชคเสริมดวงปีห้าหก